หลวงปู่มั่นสอนบอกว่าได้จิตคือได้ธรรมเสียจิตคือเสียธรรม ตัวจิตตัวผู้รู้นี่แหละคือลูกกุญแจที่เราจะไขเปิดตู้พระไตรปิฎกในใจเรา ถ้าเราไม่ได้จิตเนี่ยเราจะไม่ได้ธรรม เสียจิตคือเสียธรรมเลยนะหาธรรมะไม่ได้มีแต่อาธรรม เพราะฉะนั้นจุดสำคัญเนี่ยขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะต้องให้ได้จิตมาก่อน ถ้าเรายังหาจิตตัวเองไม่ได้นะจิตเราล่องลอยหลงไปอยู่ในโลกของความคิดเวลารู้รู้แต่เรื่องราวที่คิดรู้แต่อารมณ์ที่จิตไปรู้เนี่ยสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์นะก็มีเรื่องราวที่คิดเรียกว่าอารมณ์บัญญัตินะ รูปธรรมอย่างเราไปดูท้องพองท้องยุบเนี่ย ท้องเป็นอารมณ์อารมณ์ไม่ใช่หมายถึง emotion นะอารมณ์หมายถึงสิ่งที่ถูกรู้ตัว object เป็นสิ่งที่ถูกรู้จิตเป็นตัว subject เป็นตัวรู้ ตัวรู้กับตัวที่ถูกรู้เนี่ยเป็น